วัสดีค่ะ
น้อยน้อยเก้าน้อย
ไส
เอาไปใส่
อิหยัง
มาเลย
เอามาแม่
ไว้ในรถอยู่ไว้ในรถอยู่ไว้ในรถอยู่
เดี๋ยวเรากลับมาส่ง
ไว้ในรถอยู่เดี๋ยว
เสียไปให้เพื่อนเฮ็ดแหม่
เดี๋ยวเรากลับมาส่ง เดี๋ยวเราขี่รถมาส่ง มาพ่อมา
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง อืม อืม แป๊บหนึ่ง อึ๊บ ไป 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 ไปสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ก็จอดัแท้
บ
จะหักแต่กินยังเฮียใช่น่ะ
แก้วห่อน
<laughs> อย่าฮ้อน เปื้อนแล้ว <laughs>
โทรหาลูกสาวโทรหาอัน
ไปย่างย่างย่าง
พ่อโทรหาตา
ย่างไปหาเต็นท์เรา
พ่อแม่ลูกหัวใส่แล้วเนาะว่า
<laughs>
พ่อหาผู้ใดแม่
ยังออกฉากแรก ก็หายไปหน่อยหั่นล่ะ
บานนี้ห้างมือนี้ห้างขึ้นฉากแรกสองสามเมตรว่าบันแม่น่ะ
เออ นี่ลูกกูหัวใส่แล้วเนาะ มาฮอดแล้วจ้า
อ่า ย่างย่างใกล้จะฮอดแล้ว
หลานก็ถือของพ่อแม่เนี่ย
โอ้ พู้นเวที
ถือบักหนักหนึ่งเออ
อา
ลืมคือพ่อว่าเสียอันนั้น
ยังว่าเดี๋ยวผม แม่น คันเราเอามาจอดในโพดมันจะออก เวลาออกเราออกยากนะ จะออกก่อนเขาก็ออกบ่ได้เดะ บัตรหน้างานนะครับ ร้อยเก้าสิบบาท
แอดมินแอดมิน
มื้อนี้ต้องขอบคุณ
คุณ คุณภาพเต็มกล่องครับ อืม
ลูกได้เนาะ ตูมตาม เต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์
อืม
เออทั้งลูกเปียกเนาะคนเลี้ยงเขา ไปเจอเพิ่นที่ร้านเพิ่นเลี้ยง ขอบคุณหลายๆ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ เริ่ม
นี่อยากได้
เวที
เดี๋ยวเป็นงาน
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เวทีครับ ไปเบิ่งเต็นท์เรา ไปเบิ่งเต็นท์ เต็นท์เราทางใด
เป็น วี ไอ พี เนาะ
อื
อันนี้น้องงูเลยข้างหลังน้องงู
ม <laughs>
มันหน่อยก็งูอีหลี แม่เพิ่งเริ่มจะมองค่ะทุ่ม
หิ้วของมาลุงตุงนังครับแต่ละคน
จ้า
หม้องจอดรถอยู่ไกลมื้อนี้
สองทุ่มพุ่นละ
ได้ย่างไกลแหน่
เยอะนะต้องหอมงานได้เลย
อันนี้ช่องใดเนาะนี่เนาะเพื่อน
นี่ช่อง
บ่เคยคุ้นเสียงผู้เว้าปานใด
บ่ <laughs>
คือสิหัวแต่มาสมัครมันบ่จ้า
แม่นครับ มือใหม่ครับ มือใหม่ มือใหม่ มือใหม่ฝากพ่อแม่แหน่เด้อครับมือใหม่
นี่นะโอ้บ่คุ้นครับ
ผิดพลาดประการใดก็แนะนำได้เด้อครับ ติชมได้ คอมเมนต์ได้ครับผม สวัสดีครับ
อันท้ายนั่นนั่นเอาหัวคนนำเนี่ยเด้ออย่าคือเดี๋ยวได้แหม่มเด้อ
<laughs> โดนเล่นแม่เป็นไทยเอาหยังแม่
เดี๋ยวแหม่ม คอลงมา
<laughs>
สวัสดีค่ะ
อ๋อ แซ่บๆครับผม สวัสดีครับ นี่ไง เจอเต็นท์แล้ว เจอเต็นท์แล้ว
แม่เป็นแม่อยู่ใส่อ่ะ
แดงๆนี่กัน
อืม ผู้ใดน้อนี่
ตีกันอีกแล้ว
คือเฮ็ดแก้มจุปุจั่งซี้
มาส่งแม่ก่อน
อุ้ยพี่สาน้ำเพราะมันก็เหลือของเสียของตาย
ไป ไปส่งแม่ก่อน ไปส่งแม่ก่อน เอาของไปส่งแม่ก่อน สวัสดีครับ
เอาพ่อแม่นบอก
โอ้ นี่บ่ ไสเต็นท์แม่อยู่ไสน้อ
เต้นเฮาอยู่ใส่โอ้พุ่นพุ่นพุ่นแดงๆนะพุ่น
เฮ้ย ไปส่งแม่ก่อน
แม่นบอก
ไปส่งแม่ก่อน ไปส่งแม่ก่อน
แม่
ไปส่งแม่ก่อน อืม
เออแม่นอีหลีนั่นล่ะเต้นนั่นล่ะ
เข้าแบ่งแน่
อืม
จะเอามีอะไร
โอ้นี่บ่เนี่ยเต็นท์นี่แม่อ่าเห็นเห็นเต็นท์แม่แล้ว
ป้าไปรอปะ
ไปรอสาย
เห็นเต็นท์แม่แล้ว
ไปรอนะหัน
ไปน้ำแม่
ป้าพ่อปุ้ย
มามาพ่อปุ้ยมา ไปเลาะไปเลาะไปเลาะเลาะพาคนหน่อยย่างเลาะก่อนครับ
ฉันไปรอเนี่ย
มาย่างย่างย่าง
เราบ่มีพ้องแต่
แม่เฝ้าเต็นท์บ่
แม่
เดี๋ยวจักหน่อยจักหน่อยพ่อไปขนของมาให้
แม่เบิร์ดแต่
เออสายชาร์จแบตแม่กับบ่มีอยู่
มันบ่มีความหมายเลย ยาม
สวัสดีค่ะ สายชาร์จแบตเขาอยู่ในรถ สีขาวเหรอเด้
นี่อันหนึ่ง
พ่อปุ๋ยสีขาวเหรอเด้ ของข่อยบ่
ของคนน้อยนี่แหละ
ป้าเข้าไปรถอีพ่อ
ใกล้สิเบิดแล้ว
ซื้อสิ
ใกล้สิเบิดแล้วฮะ
เขาไปขึ้นรถกับอีพ่อปะ
ขึ้นรถยัง แม่สุดหนูสิ
อืม
กล้องมันบ่ชัดอยู่จังไดวะเซ็ตก็นะ
ไปปะ
ใส่กล่องเลยหนอกอยาก อยู่ในหน้ารถเด้อ
ผมก็มั่วหน่อยหนึ่งแต่ว่าก็
ใส่กล่องมัน
ก็เสร็จอยู่ดิ
มันก็มั่วคือเก่ามันคือบ่ขาว
เอาใหม่ก่อน อ่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับมาแรงจวดจวดกันบัตรร้อยเก้าสิบบาท คุณภาพครับกล่องไปเดินไปรถ
ไป ไปรถ
พ่อบัง ไปใส่อะ
ไปยังเหรอ
ย่างเลาะ
คือขาวแท้
อืม
กินแล้วค่ะร้านอยู่ข้างหน้านะ
ร้านใดเนี่ยเดี๋ยวเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เลย
ปะเขาเขาไปขึ้นหลังกระบะเลย
ของ
<laughs> ไปไปย่าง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 
ไปใส่หัน
ไปรอค่ะ
ย่าง
ย่างย่อยวันนี้บ่หิวอีกเลยที่ไหน
ย่างย่อยจักหน่อยก่อน
ไปขึ้นหลังกระบะรถอีพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะใส่สุดบ่ได้ มันสิมี
ตรงนี้ยังเนี่ยเลยหลังรถ
อืม
แล้วใส่ยังมันยังแม่ม
ถ้าเซิร์ฟให้อีแม่ต้องเป็นแนวกินเลยค่ะ
อืมลานครับลานสังกะสีเริ่มพร้อมแล้ว
เออ ขันไป
เบิ้งชุดมูมื้อนี้นะรักบอ
เฮ้ย
น่ารักระวังสังกะสี
เอ้ย
สวยค่ะ สวยเลิศเลิศเลิศแค่หันหน้ามายิ้มนะไม่ใช่โป๊ะหนึ่งสองสามโอเค
พี่ดิน
อุ้ย
วาย
เดี๋ยวตกใจหมดเลย
ฮัลโหลเดี๋ยวเดี๋ยวพุ่นแหละสิไปรถพุ่นแหละกำลังย่างไปรถครับเอาของมาส่งเขาครับโอ้พุ่นเด้มองแต่รถลูกเอามาจอดพี่ก็ได้
พ่อใช้ล่ะ แม่
สภาพผม
เนี่ยรถมาจอดนั่นพอดีเลย
หอยบ่แม่นพระเวส
ออกได้อยู่มั้งมันเป็นซอยทะลุไปเลยเลย แม่น
ยอมยอมพระนางมาที่ให้ความจริง ให้เป็นพระคุณในเงินคือเอา บ่ มา ไม่ได้ดอก
นี่แนวกินใกล้แล้วใกล้แล้วเพิ่นกำลังเพิ่นตั้งร้านกำลังจะเสร็จ คนน้อยเร่งแนวกินแล้วบ่น้อย
อยากกินอ่ะ
แน่ เมื่อกี้อยากกินอีกแก
กินยังอีกคนเดียว
<laughs> ของต้องกินว่างั้นตามหาแนวกินอีกแล้ว สวัสดีครับ หนูข้าวข้าวไข่เจียว อืม ตลาดนวมิตร ย่านนวนคร
ป้า คือแม่กับลูกนี่ล่ะ
<laughs> นี่หยังนี่มันหยังน้อนี่บาดนี้ โอ้ยเพิ่นปิดอยู่ลูก เอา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  เอาเพศหยังน้อ อ่า
ไอ้กินเล็ก
อะ
ว่าทันดอก คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะนวนครวันแรกอ่ะอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยค่ะ
อะ
บาย